ความโหดของเส้นทางนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะ ก็จะมีรถบรรทุกนะครับวิ่งสวนนะครับ แล้วก็เส้นทางเนี่ยค่อนข้างที่จะแคบนะครับ
นี่ นี่ นี่กะ นี่กะ จอ จอท่อ จอท่อ
ก็จี้เรา จี้เรา จี้เรา จี้เรา
ปี ปี ปี
เกียร์หนึ่งเลย
เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่ง
สวัสดีครับ อยู่กับผม So Sathit นะครับ วันนี้ผมเนี่ยจะไปแม่สอดนะครับ ไหนๆก็จะเข้าไปแม่สอดแล้วนะ ก็จะรีวิวเส้นทางอุ้มผางแม่สอดให้ทุกคนได้ดูนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยเราก็ออกมากันแต่เช้านะครับ ตอนนี้เนี่ยเราแวะเข้าห้องน้ำกันนะ ตอนนี้ก็ทำธุระกันเสร็จแล้วนะ ยังไงก็ไปดูบรรยากาศเส้นทางนี้กันนะครับ
ขึ้นดอยแล้ว
ตอนนี้นะครับเรากำลังขึ้นดอยแล้วนะทุกคน จะเห็นได้ว่าถนนเส้นนี้เนี่ยจะเป็นเส้นทางสองเลนนะครับ ค่อนข้างที่จะแคบมากๆนะ ความโหดของเส้นทางนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นทางที่มีความโค้งแล้วก็เป็นเนินเขาสูงนะครับ สิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะครับ ก็ต้องระมัดระวังรถบรรทุกนะครับ เพราะว่าเวลาสวนทางกันเนี่ย รถบรรทุกจะกินเลนของเราค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยขับมาเนี่ย ก็แนะนำให้ขับรถแบบช้าๆนะ ให้ช้าที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเราขับเร็วเนี่ยมันก็อันตรายนะ เพราะว่าเป็นเส้นทางที่เราไม่คุ้นชินนะครับ ระยะทางทั้งหมดนะ อุ้มผางแม่สอดนะ ก็ประมาณ 160 กิโลนะทุกคน ใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยทั้งหมด 5-6 ชั่วโมงได้นะ สำหรับคนที่ขับไม่ค่อยคล่องนะครับ ถือว่าคล่องแล้วเนาะ อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะที่สามารถมาแวะเข้าห้องน้ำแล้วก็ซื้อของ ไปกินได้นะครับ ก็จะมีทั้ง พวกฟักทอง พวกมัน หอมพริกอะไร แบบนี้นะทุกคนสามารถเข้ามาซื้อตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า เป็น แม่กลองน้อยนะทุกคนตลาดแม่กลองน้อยนะครับ สามารถแวะ มาดูอะไรที่นี่ได้นะ นี่นะ ตอนนี้ผมจะลงไปซื้อ ของให้แม่นะครับ ซึ่งแม่เขาเนี่ยฝากซื้อนะครับ ปิดเงินสดอ่ะ ฮะ หยิบว่ามันเถอะเนี่ยเงินสดจออะไร ฮะ แตงโม แตงโมลูกละ80 60ครับ อันนี้ถุงละเท่าไหร่ฮะ อันนี้ถุงละเท่าไหร่ครับ
ถุงละ100จ้ะ
อันนี้ถุงละ100
ใหญ่ๆ200
ถุงใหญ่ๆ200อันนี้100เนาะ โอเค เดี๋ยวสักครู่นะฮะเดี๋ยวเข้ามาดู เข้ามาดูเข้ามาดู
อันนี้โล20มะละหวาน60
นี่นะทุกคนใครที่ผ่านมาตรงจุดนี้นะครับก็สามารถแวะเข้ามาซื้อของที่นี่ได้นะครับ ใครที่ใช้เส้นทางนี้เนี่ยก็จะต้องผ่านตรงจุดนี้นะครับ
เอามะเขือยาว80 บาท
ไม่เป็นไรครับ
มะเขือก่อนี้ถุงละ100
อันนี้เท่าไหร่ฮะถุง
อันนี้มังนี่เหรอเนี่ย
ใช่ใช่
130
อ๋อ130ไม่เป็นไร
อันนี้มาญี่ปุ่น
ครับครับขอบคุณครับ ผมเอาอันนี้ถุงหนึ่งนะครับ อันนี้เท่าไหร่นะ100 100 ปิดเงินสดหรือเปล่า เออเมื่อกี้เงินสดป่ะนะ อีบ้าโอนรับโอนไหมฮะ โอนได้ใช่ไหมโอนได้โอนได้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมโอนก็ได้เดี๋ยวเอาอันนี้ถุงหนึ่งนะ
70
ทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็แวะซื้อของเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อเลยนะนี่นะทุกคน ซื้อมันไปกินนะฮะ ที่นี่เนี่ยบรรยากาศค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาตินะก็มีพวกต้นไผ่ต้นไม้ใหญ่นะทุกคนมีภูเขานะ ทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงอุ้มเปี้ยงแล้วนะทุกคน อุ้มเปี้ยงเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะสำหรับพักรถนะที่นี่เนี่ยก็จะมีห้องน้ำแล้วก็มีของขายของกินที่ สามารถแวะเข้ามาใช้บริการที่นี่ได้นะครับ ที่นี่เนี่ยอากาศก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ
ตกเลย
ตอนนี้เราก็ทำธุระกันที่อุ้มเปี้ยงนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไป แม่สอดกันต่อเลยนะทุกคน ระยะทางที่เรามาเมื่อเช้านะทั้งหมดก็ ประมาณ 80 กิโลนะครับจากอุ้มผางนะครับตอนนี้เนี่ยเราจะต้องเดินทางไปอีกประมาณ 80 กิโลนะครับ เพื่อไปถึงแม่สอดนะครับ
นี่มานี่มาพี่อากาพี่อากาจอจอท่อท่อ จอท่อ ได้ไหม
ก็进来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 ，
จีเราจีเรา เออ ได้ไหมปีปีปี
เกียร์หนึ่งเลย
เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง เออ ปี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 ถอย ลงทำไมล่ะก็เบลอบอกเราก็ลอกกูเจอว่ะ အကလီကူစၢၤဝဲလဲၣ်.
แล้วทุกคนเมื่อกี้เนี่ยก็เกิดเหตุไม่คาดคิดนะ เพราะว่ารถบรรทุกเนี่ยมันกินเลนมาเยอะนะ เพราะว่ารถใหญ่นะ ก็โชคดีนะที่เราไม่เป็นอะไรกันนะ ก็ถือเป็นประสบการณ์นะฮะ ใครที่มาใช้เส้นทางนี้นะ อย่างที่บอกไปนะครับ รถบรรทุกค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องระวังมากๆนะครับ ก็เมื่อกี้เนี่ยเกิดเหตุการณ์ที่เราคาดไม่ถึงจริงๆนะ ก็ถือว่าโชคดีไปนะที่ไม่มีใครเป็นอะไรนะ